สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้กรองอากาศ Forza 350 กันนะครับ ว่าใช้มา 6,000 โล ขนาดไหน อันนี้คือไส้กรองนะครับ ไส้กรองของ Forza 350 รหัส K1B นะครับ มาขันน็อตกันเลยครับ เราจะทำความสะอาดด้วยนะ ถอดน็อตให้หมดทุกตัวเลยนะครับ มาถอด โอ้โห ข้างในก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเป่าเช็ดทำความสะอาดกัน กรอง เห็นไหมครับ 6,000 โล มีน็อต3ตัวนะครับ น้ำมันตรงนี้ก็จะออกมาเรื่อยนะ แล้วก็ถอดออกมาเช็ดทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ ดำครับ ตรงนี้ดำมาก ก็เปลี่ยนนะครับ 6,000 โล ถ้าใช้มันก็ใช้ได้อะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนก็รถเราก็จะเร่งดีขึ้น เดี๋ยวเราต้องมาทำความสะอาดข้างในนี้นะครับ ผมใช้เช็ดชู่เช็ด คราบน้ำมันนะครับที่มัน ออกมา นี่ผมเพิ่งทำความสะอาดไปนะครับ ใช้ครีม ที่ดันออกครับแล้วก็ดึงเลย เดี๋ยวมาแกะกรองใหม่ครับ กรองใหม่ K1B ข้างในนี้ก็จะมีนะครับ K1B เหมือนกัน แล้วก็ PP นี่ครับ TD 30ใหม่เลยครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป น็อต3ตัวครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนกันได้ครับเพื่อนๆเปลี่ยนเองก็ได้นะ ตัวนี้เราก็แปรงปัดนะครับ แล้วก็ เป่าฝุ่นออก เราก็ใส่กลับเข้าไป ขันน็อตกลับครับเรียบร้อยนะ เพื่อนๆก็เปลี่ยนกันได้อยู่ครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนกรองอากาศของ Forza 350 โอเคครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่ง ที่ช่องใส่หมวกออนทัวร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป